สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาหลักหน่วยล่าง สูตรวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม กันนะคะเป็นสูตรเดิมที่เข้าในงวดวันที่ สิบหก ตุลาแล้วก็ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะสูตรแรกนะคะเป็นสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วได้ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เลขที่ออกก็คือ อ่า สี่สิบ นะคะ หลักหน่วยก็คือศูนย์ ตัวที่เราคำนวณได้ศูนย์ก็ถูกนะคะสำหรับ สูตรนี้นะคะเข้ามาเจ็ดงวดนะคะสูตรนี้เข้ามาเจ็ดงวดเรามาดูกันว่าสูตรนี้จะเข้าต่อได้อีกไหมนะคะคลิปนี้ลงไว้ให้สองสูตรแต่ สูตรนี้ที่มันชนมันไม่เข้านะคะไม่เข้ามันเข้าที่สูตรนี้แทนนะคะต่อไปสูตรที่สองนะคะสูตรที่เข้าเป็นสูตรที่ไม่ได้ลงคลิปให้แต่ว่า ก็ได้ลงไว้ใน ชุดสรุปของหลักหน่วยล่างให้อยู่นะคะก็เป็นแปดเก้าศูนย์ เป็นสูตรเดิมที่เคยเข้าเมื่อนานมาแล้วนะคะแล้วก็หลุดไปสักพักหนึ่งนะคะหลุดไปพักใหญ่ๆ สี่ห้างวดก็เลยไม่ได้นำมาเสนอแล้วทีนี้ก็เลย ไปเจอว่ามันเข้ามาใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือเข้ามาห้างวดแล้วนะคะก็เลยเอามา วางไว้ตรงนี้ไม่ได้เสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูเดี๋ยวคลิปนี้จะได้นำเสนอให้ดูว่ามันเป็นมาอย่างไรสำหรับสูตรนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะสูตรแรก สูตรแรกนี้เราใช้ หลักแสนนะคะใช้หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยของ เลขล่างนะคะหลักแสนบวก หลักหน่วยล่างก็คือแปดบวกเก้า ได้เท่ากับสิบเจ็ดเอาเฉพาะ หลักหน่วยมาก็คือ เจ็ดนะคะเป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะเลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งก็เป็น แปด เลขเด่นตัวที่สาม บวกค่าคงที่แปดก็คือสิบหกนะคะเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือหกเป็นเลขเด่นตัวที่สาม ค่ะก็ ดูสูตรที่สองเลยนะคะสูตรที่สองเราใช้ หลักร้อยบนบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะคะก็เป็น แปดบวกเก้านะคะ เท่ากับสิบเจ็ดเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือเจ็ด เป็นเลขเด่นตัวแรกเช่นกันนะคะเลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นแปด เลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นเก้า สูตรที่สองเราก็จะได้เลขเด่นก็คือเจ็ด แปด เก้าเมื่อไปดูแล้ว ผลปรากฏว่าเลขที่ออกคือสาม แปดนะคะหลักหน่วยคือแปดตัวที่เราคำนวณได้สูตรแรกก็มีแปดนะคะ ส่วนสูตรที่สอง ก็มีแปดเช่นเดียวกันนะคะ ก็ผลปรากฏว่า ทั้งสองสูตรนี้มีแปดมาในหลักหน่วยล่างนะคะมีแปดมาในหลักหน่วยล่างทั้งสองสูตรนะคะ ค่ะ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนงวดที่ ผ่านมานะคะเราก็ดูว่า เลขเด่นเราได้อะไรนะคะหลักแสนคือสองหลักหน่วยล่างคือแปดก็จะเป็นสอง บวกแปดได้เท่ากับสิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งก็เป็น หนึ่งนะคะ เลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่แปดก็เป็นเก้า ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง เก้าคือเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามสูตรที่สองอ่าสูตรที่สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะต่อไป งวดวันที่ ต่อไป เป็นสูตรที่สองนะคะเป็นหลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วย ล่างก็คือศูนย์บวกแปด ได้เท่ากับ แปดนะคะ เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งได้เก้า เลขเด่นตัวที่สาม บวกค่าคงที่หนึ่งได้สิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์เป็นเลขเด่นตัวที่สามแล้วนะคะก็แปดเก้าศูนย์คือเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามสูตรที่สองผลปรากฏว่าเลขที่ออกคือสี่ศูนย์หลักหน่วยคือศูนย์ตัวที่เราคำนวณได้สูตรแรกก็ มีศูนย์นะคะส่วนสูตรที่สองก็มีศูนย์นะคะ ก็สูตร ทั้งสองสูตรก็เข้านะคะ ต่อไปงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามสูตรนี้ทั้งสองสูตรนี้จะเดินต่อได้ไหมนะคะเราก็ไปดูกันว่าเลขเด่นเราได้อะไรนะคะสูตรแรก หลักแสนคือห้าหลักหน่วยล่างคือศูนย์ก็เป็นห้าบวกศูนย์ ได้เท่ากับห้าเป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นหก เลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่แปด ได้สิบสี่เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่เป็นเลขเด่นตัวที่สาม ห้า หก สี่คือเลขเด่นของหลักหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งนะคะต่อไปสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองเราใช้หลักร้อยบนนะคะก็คือสี่บวกด้วยหลักหน่วยล่างก็คือศูนย์เป็นสี่บวกศูนย์ ได้เท่ากับสี่เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นห้า เลขเด่นตัวที่สาม บวกค่าคงที่ หนึ่งเป็นหก อ่ะ สี่ ห้า หกคือเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามสูตรที่สองผลปรากฏว่าทั้งสองสูตร ชนกัน ชนกันทั้งสามตัวนะคะชนทั้งกันทั้งสามตัวเลยก็คือ สี่ ห้า หกเลยนะคะ ทั้งสองสูตรนี้ ดูนะคะว่าตัวไหนจะมาในหลักหน่วยล่างงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามนะคะก็สูตรก็คือสูตรนะคะมีโอกาสที่จะหลุดมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกันไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะคะแต่ว่านี่ให้ดูความน่าจะเป็นของสูตรนะคะสูตรแรก เข้ามาเจ็ดงวดนะคะสูตรแรกเข้ามาเจ็ดงวดตั้งวันตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามนะคะเลขเด่นเพียงแค่สามตัวเท่านั้นก็ งวดแรกหนึ่งสองศูนย์เข้าสองเข้ามาที่ หลักหน่วยจริงนะคะส่วนงวดวันที่สิบหกสิงหานะคะเจ็ดแปดหกก็แปดก็เข้ามาที่ไหลที่หลักหน่วยนะคะ งวดที่ หนึ่งกันยานะคะเจ็ดแปดหก แปดก็เข้ามาที่ หลักหน่วยนะคะวันที่สิบหกก็เข้านะคะวันที่หนึ่งตุลา ก็เข้านะคะวันที่สิบหกตุลาก็เข้าตามสูตรนะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสาม ศูนย์ก็เข้ามาจริงนะคะแล้วสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองหลังจากที่มันหลุดไปมันเคยเข้ามาตั้งแต่เดือนมิถุนายน แล้วมันก็หลุดพักไป เลยนะคะเป็น สี่ห้า งวดและวันนี้วันที่สิบ วันที่หนึ่งกันยายนมันเริ่มเข้ามาใหม่แล้วนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนะคะที่เข้ามาใหม่เลขเด่นก็เพียงแค่สามตัวเท่านั้นหก เจ็ด แปด แปดก็มาในหลัก หน่วยนะคะแปดก็มาในหลักหน่วยปรากฏว่าสูตรนี้ งวดนี้ก็ชนกันสามตัวเช่นกันนะคะหก เจ็ด แปดก็ชนกันสามตัว งวดนี้ก็ ชนกันที่สองตัวก็คือเจ็ดกับแปดนะคะทั้งสองสูตร ส่วนงวดนี้ก็ชนกันสองตัว ถ้าชนแล้วเข้ามันก็ดีนะคะถึงแม้จะแค่ตั้งสามตัวแต่มันก็ดีกว่าไม่มีตัวไหนที่ชนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะเข้ามันอาจจะได้ตั้งหกตัวนะคะถ้าไม่มีตัวชนแต่ถ้ามีตัวชนชนทั้งสามตัว ก็ลองเอาไปตัดกับชุดอื่นดูนะคะว่ามันจะเป็นไปได้ไหมสำหรับงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกสามตัวที่ชนคือสี่ ห้า หก สูตรนี้จะไปต่อได้หรือไม่นะคะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม่การันตีว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะดิฉันก็ไม่ทราบจริงๆว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดแต่ที่แน่ๆทั้งสองสูตรนี้มันก็เริ่มเดินเข้ามานะคะงวดที่แล้วมันก็เข้าจริงนะคะสูตรนี้ก็เข้ามาแล้วเจ็ดงวดสูตรนี้เริ่มเข้ามาใหม่อีกห้างวดนะคะต่อไปเป็นงวดที่หกมันจะเข้าได้อีกหรือไม่มันจะเดินต่อหรือไม่เราก็ไปลุ้นกันในวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามนะคะถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะ ได้ไม่พลาดใน คลิปใหม่ในสูตรใหม่ๆที่จะได้ลงให้หรือสูตรเดิมที่มันเข้าในงวดที่แล้วงวดก่อนๆนะคะเพื่อใช้ไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม สวัสดีค่ะ